ทุกคนรีบ ทุกคนรีบกดเร็ว <laughs> กดแล้วยืนยันมา วีโววีโววีโว เมาอะไร เมาอะไรคุณเพ ไปดูกัน เมาอะไร ฮะ เมาอะไรคอยอีก เมาที่ไหนอะ ของเมาตรงไหนอะ ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวเราดูก่อน ตอนนี้เราดูคอมเมนต์อยู่290 บาทเด้อทุกคนรีบกดไป เดี๋ยวเปิดให้จอง ที่แอปฟ้าแล้วทุกคนก็มาจองกัน จงรัก จงหลงจงหลงเหรอ 93 แล้ว เอ๊ะมันจะขึ้น 94 แล้ว เฮ้ยใครแต่งไม่มีใครแต่งหรอกเด้อ <laughs> ไม่มีใครแต่งหรอกเด้อใจเย็นๆทุกคน <laughs> ให้ซันได้อยู่กับแฟนคลับก่อน <laughs> ให้ซันได้อยู่กับแฟนคลับฉันก่อน <laughs> ให้เราได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มเรา30มันเพิ่งจะเริ่มต้น <laughs> ทุกคนรีบกดไป290